Let's go.
ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสินค้าตัวหนึ่งมารีวิวนะครับ ซึ่งเป็น อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในเรื่องของ แผง Solasel นะครับ ก็คือตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นหลอดไฟที่ใช้กับแผง Solasel นะครับ ซึ่งแผงนะครับก็ได้ทำการขึ้นไปติดตั้งข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้รีวิวให้กับท่านผู้ชมดูว่าแผง Solasel เป็นยังไงนะครับ แผงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือชุดหนึ่งก็จะมีทั้งหลอดแล้วก็แผงนะครับขึ้นมานะครับ ก็คือตัวแผงนี้นะครับจะรับแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ จากด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีสายอะแดปเตอร์ลงมานะครับ เพื่อจะเสียบกับหลอดตัวนี้นะครับ โดยการใช้ ไฟจาก Solasel อย่างเดียว ซึ่งในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ก็ท่านผู้ชมดูนะครับว่าจะมีตัวสายอะแดปเตอร์นะครับ สายอะแดปเตอร์ นะครับ ซึ่งสายอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะลงด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาลงมาเสียบที่ตัวหลอดนะครับ ซึ่งตัวหลอดนี้นะครับเขาก็จะมีไฟในตัวของเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นไฟจาก Solasel นะครับ
บ่ดับก็ใส่ได้ ใส่เบิดคืน
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ ในส่วนของการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็ขอแค่ว่าเราหาที่ยึดหลอดไฟนะครับ ไว้แล้วก็ใช้สายอะแดปเตอร์ที่ลงมาเสียบกับตัวหลอดไฟนะครับ ก็เสียบลงไปที่ตูดนะครับ แค่นี้เองนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ตอนผมบ่อยู่ ตอนผมบ่อยู่ ส่องเบิ่งแผงนี่เด้อ มันไหล
<laughs> โอเคครับ โอเค โอเค ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวติดตั้งแบบ บ้านๆไปก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของการติดตั้งแบบใส่ขั้วใส่อะไรนะครับ ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงก็ทำให้ดูแบบบ้านๆก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเก็บสายไฟหรือการตรวจเช็คนะครับ อุปกรณ์ว่าพร้อมใช้งานหรือยังนะครับ ก็ปีนขึ้น เก็บสายนะครับ ก็ อย่าให้มันหย่อนนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้สวยงามก็ต้องตอกกิ๊บแล้วก็วิ่งตาม ชายคาตรงนี้ไปนะครับ เพื่อจะให้สายมันไปอยู่ที่ตรงนู้นนะครับ ก็จะสวยงามอีกแบบ แต่ว่าถ้าทำแบบเป็นบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บสายนะครับ ก็ให้หย่อนแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ต้องการความสวยงามก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็เก็บตาม สายมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
เออบ่ลงแล้วก็ยา
โอเค
บ่ลงมันบ่ลงก็บ่เป็นหยังดอกมันลมมันแห้งส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่ลงดอกนะ
ครับสำหรับในเรื่องของ วิธีการติดตั้งนะครับแผง Solasel ที่เป็นแบบหลอดไฟนะครับ แบบบ้านๆของเรานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผู้หญิงก็ติดได้นะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกพร้อมกับตัวติดตั้งก็มาเป็นชุดให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งๆว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการ ตัดสินใจระหว่างไฟฟ้ากับไฟ Solasel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาละครับคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพิทยากิรันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ